วิธีแก้ซิมไม่ขึ้นสัญญาณ สี่จี ห้าจี มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆ พร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้ามาที่การตั้งค่าในมือถือนะครับ เข้ามาแล้วมากดเครือข่ายโทรศัพท์ เครือข่ายมือถือประมาณนี้นะครับ ให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วให้เรากดเข้าไปที่ซิมที่เราใช้เน็ตจากตัวอย่างนะครับเป็นซิมสองเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราดูประเภทเครือข่ายที่ต้องการ ถ้าเจอประเภทเครือข่ายที่ต้องการ ในมือถือเพื่อนๆแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไป และเลือกเป็น สี่จี หรือว่า ห้าจี ตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ชื่อจุดการเข้าถึง ชื่อจุดการใช้งาน ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้เรากดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ แนะนำให้เรากดไปที่จุดสามจุดในหน้านี้ จากนั้นให้กด Reset จุดเชื่อมต่อสัญญาณ จากนั้นให้กด Reset จุดเชื่อมต่อสัญญาณอีกหนึ่งครั้ง โอเคครับ ถ้า Reset เสร็จแล้วให้ลองมาเช็คว่า AIS Internet ถูกติ๊กเลือกอยู่หรือไม่ ถ้าติ๊กเลือกอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองมาเช็คดูนะครับว่าสัญญาณ สี่จี หรือว่า ห้าจี ขึ้นแสดงผลแล้วหรือยัง จากตัวอย่างนะครับก็ขึ้นแสดงผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่วนมากนะครับถ้าเพื่อนๆมาทำในหน้านี้ สัญญาณ สี่จี ห้าจี นะครับก็จะกลับมาแสดงผลตามปกติ แต่ถ้าของเพื่อนๆนะครับทำตามแล้วยังไม่ขึ้น ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนแถบทางลัดในมือถือนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ลองกดไปที่โหมดเครื่องบิน กดโหมดเครื่องบินเสร็จแล้วนะครับ ก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเนาะ เมื่อรอจนครบเวลาแล้วนะครับ ให้เรากดปิดโหมดเครื่องบิน และมาเช็คดูนะครับว่าอินเทอร์เน็ตได้เปิดอยู่หรือไม่ ถ้าอินเทอร์เน็ตเปิดอยู่ก็ให้เราออกจากหน้านี้ และรอสักพักสัญญาณ สี่จี ห้าจี นะครับ มันก็จะขึ้นมาแสดงผลให้เราใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ไปทำได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้อีกจุดหนึ่งถ้าเป็นในกรณีซิมเติมเงิน ให้เพื่อนๆนะครับลองกดโทรออกไปที่มือถือ จากนั้นกดดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง สี่เหลี่ยม และกดโทรออกไปที่ซิมเน็ตที่ไม่ขึ้น สี่จี ห้าจี นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ลองมาเช็ควันหมดอายุซิมตรงนี้ว่าซิมที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันหมดอายุแล้วหรือยัง ถ้าซิมที่เราใช้งานอยู่หมดอายุซิม มันก็จะส่งผลทำให้ซิมนะครับไม่ขึ้นสัญญาณ สี่จี ห้าจี ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับทำตามขั้นตอนทั้งหมดแล้ว ก็ยังไม่ขึ้นสัญญาณ สี่จี ห้าจี ตรงนี้แนะนำนะครับให้เพื่อนๆลองถอดซิมอินเทอร์เน็ตของเรานะครับไปเสียบที่มือถือเครื่องอื่น และลองเช็คสัญญาณดูนะครับว่าสัญญาณขึ้นหรือไม่ถ้าสัญญาณยังไม่ขึ้นนะครับบางทีซิมของเราอาจจะมีปัญหาได้ ถ้าซิมมีปัญหานะครับเราสามารถไปขอซิมใหม่ที่ศูนย์ AIS ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ